สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเองค่ะ วันนี้แม่อ้อยมาอัปเดตสวนมะพร้าว ที่แม่อ้อยปลูกไว้เนาะตอนนี้ได้ประมาณ 2 ปี นิดๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า กี่ปีเนาะมะพร้าวนี่จะออกลูก ก็จะมีฝรั่งเล็กน้อยนะคะ ฝรั่งเล็กน้อย ปลูกผสมกันไปในนี้นะคะ ดูบรรยากาศตอนนี้ตอนเช้านะคะ ช่วงเช้าแดดออกหน้าหนาวค่ะ แดดออกเร็ว ต้นละมุดก็กำลังโตค่ะละมุด อันนี้ก็เป็นฝรั่งที่เหลือจากไส้เดือนฝอยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ นานสักกี่เดือน แต่ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้2รอบแล้วนะคะ ฝรั่งตอนนี้ ค่ะก็ ต้นมะพร้าวก็ โตมากแล้วค่ะ แล้วก็หญ้ารกจะเดินเข้าไปให้ดูข้างใน แต่ว่ามันรกมากแม่อ้อยไม่กล้าเข้าไปเนาะ เดี๋ยวให้เขามาทำ ไถสวนแล้วก็เอาหญ้าออกแล้วเราค่อยมาเดินดูสวนอีกทีนึงนะคะ นานแล้วนะคะที่แม่อ้อยไม่ได้อัพคลิปเลย เพราะว่า ต้นไม้ก็ มีแต่มะพร้าวเนาะ แม่อ้อยก็เลยไม่ได้อัพคลิปนะคะ ตอนนี้ก็มะพร้าวเริ่มโตแล้วก็เรามาดูกัน แล้วก็แม่อ้อยก็คือรอให้เขาไถสวนเสร็จแม่ก็จะเอาเกลือมาโรยเนาะเขาว่าเกลือเนี่ย ช่วยไล่พวกด้วงนะคะ ด้วงมะพร้าวอะค่ะ ไม่รู้จริงเปล่าแต่แม่อ้อยต้องเอามาลองดู เพราะว่ามะพร้าวเราเริ่มโตแล้วเราต้องเริ่ม ไล่แมลงแล้วเนาะ ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะมาดูกันอัปเดตสวนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่อ้อยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ